สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมารีวิวนะครับ สายชาร์จนะครับ ยี่ห้อ Bwoo นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ Bwoo x สาม สอง เก้า C C นะครับ ก็คือเป็นสาย Type C สองฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จไวนะครับ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ความยาวของสายอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ หรือ สามจุดสาม ฟุตนั่นเองนะครับผม อ่า มีค่า การถ่ายโอนเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิตนะครับผม แล้วก็เป็น Data ด้วยนะตัวนี้นะครับผม ด้านหลังไม่มีอะไร เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสายว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ปึ๊บ นี่คือสายนะครับ ใส่ถุงมาอย่างดีนะครับผม อ่า นี่ มีซีลด้วย นะครับ สายนะครับ นี่นะครับ เป็นสายสีขาวนะครับ เนียนนะครับ นุ่มด้วยนะครับ สายของ Bwoo นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ มีรูปสายฟ้าด้วยนะ นี่ เป็นสาย Type C สองฝั่งนะครับผม ก็สามารถ ชาร์จได้สูงสุดนะครับ ที่เขาระบุก็คือ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ก็คือรุ่น สามสองเก้า ซี ซี Bwoo นะครับผม ตัวนี้